เดี๋ยวดิ แล้ว แล้วเราจะทำเป็นเดินไปนู่นนะฮะแล้วก็เดินกลับมาจะร้องอีก หมดหรือยัง จะเอากลับแล้ว จะเอากลับแล้ว หมดหรือยัง จะเอากลับแล้ว กินเร็วๆหน่อย ดูเขาเขาก้มนะฮะเขาพยายาม โดนน้ำลายเจมี่เมื่อกี้ตบ เขาพยายามก้มเพื่อที่จะเอางวงดัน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 ตะกร้าไว้นะครับ จะเอาไปแล้วนะ ท่านผู้ชมช้างหวงกินนะ อันนี้พ่อมีมาให้อีกอันนึง เออพ่อได้เอาเลย เขาพ่อได้เอายังคอยเจ้าของเลยแม่ กินเห็นมันเบิด โอ้ท่านผู้ชม มีลูกชาย เขาเรียกว่า ขี้แงครับ คนขี้แง ไม่ผมไม่ได้ไปเอาไปแย่งอะไรเลยครับ เออ ดูดูฝั่งนู้นเนี่ยเขาตีกันอยู่นู่น กลัวกลัวกลัวว่าเราจะเอาหนีฮะ สังเกตดู <laughs> นี่ไงดูคือถ้าทางแยกนะเวลาช้างเขากดกดหัวต่ำลงนะฮะกดหัวต่ำลง อ่าเขาจะพยายาม อ่าหวงของ ครับถ้าเขามือหยิบเงี้ยปุ๊บ คือปกติเขาสามารถยืนนะฮะแล้วก็เอามือหยิบกินหยิบกินหยิบกินได้สบายแต่อันนี้คือเขาต้องก้ม อ่ากดกดเอาไว้กดเอาไว้ ถ้าไม่ใช่เจ้าของอย่าไปใกล้นะถ้าไม่ใช่เจ้าของเนี่ยผมกระเด็นเลยนะเนี่ย ซีว่าบัวบาน บัวบานกลัวประสาทไหม บัวเริ่มเข้าวัยรุ่นอารมณ์เปลี่ยนระวังด้วยนะคะน่าเอ็นดูแท้ อ้วงอะไรนะ เอ็นดูอ้วงหวงของกิน หวงมากเลยครับ จะเอาไปแล้วนี่ จะเอาไปแล้ว ให้พ่อกินด้วยไหม ฮะ กินด้วยได้เปล่า กินด้วยได้ไหม อยากกินด้วยอ่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้จะอ้วงดีกว่าครับ อ้วงเอ้ย อ้วน อ้วนเอ้ย อิ่มไหมลูกอิ่มไป ฮะ เลือกเลยนะเลือกนะ อันไหนที่หล่นหล่นจากตะกร้านี่ไม่ค่อยจะกินแค่นั้นนะอันนั้นหล่นจากตะกร้านะไม่กินนะเออ ดูดูดู จะเอาแต่จากตะกร้าเท่านั้นนะครับ มาดูแล้ว <laughs> กูทำลิ้น เออ กูทำลิ้นว่ะ อืม ช้างอะไรมีงอนกินด้วย คือน่ารักแท้ ฮะลูก คือน่ารักแท้ ทำไมบัวบานทำตัวน่าน่ารักเหลือเกินเนี่ย เอาเอา มันอยู่ในตะกร้าน่ะคว่ำมันออกมา คว่ำออกมาลูก ดูดูทำ เอามาถูขาก่อนเอามาไล่ ไล่ดินก่อน อืม หยิกแก้มหน่อยพ่อสิง สักพักเหยียบตะกร้าไม่เหยียบนะครับไม่เหยียบถ้าคนอยู่อยู่เนี่ย ไม่เหยียบ หมดแล้ว ต้มไก่สะบ้อเขาอะ ชอบไหม ฮะอ้วน ชอบไหม มักบ่ ฮะ แซ่บหลายไปเอามาอีกแน่ ไปเอามาให้ข่อยกินอีกแน่ ข่อยกินยังไม่ทันอิ่มเลยข่อยห้องกินอยู่วังหันนี่ อืมห้องกินหวงของ อืม น่าสงสาร กินก็ได้กินเยอะกว่าเพื่อนนะฮะ เป็นซุปเปอร์สตาร์ไงเป็นซุปเปอร์สตาร์ต้องได้กินเยอะที่สุดในซุ้มครับ อืม ทำอะไรทำอะไร หาของกินนะอ้วนอ้าวฝั่งนู้นข้างหลังเนี่ยตีกันแล้วเออป้ากับหลาน เอาแล้วมันไก่ผู้ใดวะ ไก่ใครมาขันนั่น <laughs> ไปดูก่อน เออต้มไก่ใช่ไหม